สักปากแล้วเป็นเริม เริมกับการสักปากเกิดจากสาเหตุอะไร คลิปนี้มีคำตอบนะคะ เริมเกิดจากเชื้อไวรัสเฮอร์ปีส์ซิมเพล็กซ์เป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง เกิดได้ที่ผิวหนัง เช่นปาก ทวารหนัก อวัยวะเพศ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีโอกาสได้รับเชื้อเริม เพียงแต่ยังไม่แสดงอาการออกมา เพราะเวลาที่ร่างกายของเราแข็งแรงบึกบึน มันก็จะถอยทัพไปซ่อนตัวที่เส้นประสาทของเรา และเมื่อไหร่ที่เราไม่ดูแลร่างกาย ร่างกายอ่อนแอ เช่น เครียด เจ็บป่วย พักผ่อนน้อย หรือเป็นประจำเดือน มันก็จะแผลงฤทธิ์ออกมา ในการสักปาก เข็มจะผ่านการฆ่าเชื้อ และเปลี่ยนใหม่ทุกครั้ง เคส by เคส ส่วนใครที่สักปากมาแล้วเป็นเริม จะได้เข้าใจว่าสาเหตุเกิดจากอะไร อาจจะมีเชื้อเริมอยู่แล้ว ไม่เคยแสดงอาการเลย หรือเป็นมานานแล้ว พอมาสักปากแล้วไปกระตุ้นให้มันเกิดเริมขึ้นได้ค่ะ อาการของเริมจะเริ่มจากการเจ็บที่ขอบปากก่อน ไม่ว่าจะเป็นปากบนหรือปากล่าง part ต่อมาก็จะเป็นตุ่มน้ำใสๆ สามารถหายเองได้ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ แต่อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของแต่ละบุคคล และถ้าหากเป็นแล้ว วิธีการรักษาทำอย่างไร มาตามต่อกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ